ซุปตาตัวน้อยส่องแปดลูกดาราขวัญใจคนไทย น่ารักสดใส เก่งสมวัย ทำแฟนคลับเอ็นดูกันหนักมาก บอกเลยว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นกันเลยสักคน แต่จะมีใครกันบ้างนั้น มารับชมกันเลยค่ะ น้องแอบิเกลไม่เสียชื่อทายาทซุปตาจริงๆ สำหรับน้องแอบิเกล ลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยาและน็อตวิสรุตที่ยิ่งนานวันยิ่งปังตามรอยคุณแม่ ด้วยความน่ารักจ้ำม่ำทำเอาคนเอ็นดูกันทั้งวงการ ไม่เว้นแม้แต่แฟนๆที่ติดตามอย่างล้นหลามทีเดียวค่ะ น้องไอวาและน้องอัญญา ขวัญใจแฟนๆทางประเทศก็ต้องยกให้กับฝาแฝดคู่นี้ อย่างน้องไอวาและน้องอัญญา ลูกสาวของบีมกวี และมามีออยอธิพร ยิ่งโตยิ่งฉายแววความน่ารักออกมาให้เห็นเรื่อยๆ ตามรอยพี่ชายอย่างพี่ทีและพี่พีทำเอาทุกคนนั้นตกหลุมรักกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยละค่ะ
มาหาพี่ฟ้านี่ เอาอุ้มใครอ่ะ
น้องยูจิน เอ็นดูกันสุดๆ ก็ต้องเป็นน้องยูจิน ลูกสาวที่รักของเจนนี่รัชนกและยูฉัตรมงคล เพราะว่าจะทำอะไรคนก็แห่ชื่นชม เพราะความน่ารักไร้เดียงสา ตาโต แก้มยุยจำมั่มน่าฟัดเป็นที่สุด แถมตอนนี้ก็กลายเป็นซุปตาดาวติ๊กต็อกดังกว่าคุณแม่ไปซะแล้ว
ว้าว
น้องไซอันบลูหล่อจนทำเอาพี่สาวนั้นอึ้งกันหมดสำหรับน้องไซอันบลู ลูกชายของนักร้องหนุ่มกวินดูวาวและปุ้มปุ้ยพันธิพาที่ตอนนี้ใกล้จะสามขวบแล้ว บอกเลยว่าฉายแววความหล่อได้พ่อกวินมากๆ แถมสไตล์การแต่งตัวก็ยังเท่สุดๆโตมาอีกหน่อยสาวๆคงติดตรึมอย่างแน่นอน
They not like us. They not like us.
น้องเอลิเซีย แก้มหน้าหยิกแบบสุดๆ ก็ต้องเป็นน้องเอลิเซีย ลูกสาวของแพทริเซีย และโน้ตวิเศษ ที่ใครเห็นแล้วก็เป็นต้องอยากฟาดความแก้มแดงหน้าจุ๊บ ไม่ว่าแม่แพทจะโพสต์คลิปหรือภาพไหนออกมาเหล่าแฟนคลับพี่เลี้ยงโซเชียลก็พากันเข้ามากดไลค์แบบรัวๆ ก็น้องเอลิเซียน่ารักซะจนอดใจเอ็นดูไม่ไหวเลยล่ะค่ะ น้องนาตาชา สดใสเจือแจ้วขึ้นทุกวันสำหรับน้องนาตาชา ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่นาตาลีเจียรวนนท์และคุณพ่อฟุกเกิกพล ที่ตอนนี้ซุกซนสดใสคว้าใจเราแฟนๆไปได้อย่างล้นหลาม โดยเฉพาะพี่ชายอย่างพี่อาชิ ที่ดูจะหลงน้องสาวคนนี้เป็นพิเศษ บอกเลยว่าเป็นเจ้าหญิงตัวน้อยๆขวัญใจคนทางบ้านโตขึ้นมาอีกหน่อยคงสวยไม่แพ้คุณแม่อย่างแน่นอน
แม่แทนแล้วกันดูไหนขอคิด
ไม่ทัน
อุ้ยไม่ทันครับก็ถ่ายขอคิดแม่ไม่ทันหรอก
ไม่ทันถ่ายใหม่สิ
น้องไซรัสหล่อแบบฉายแววพระเอกมาแต่ไกลสำหรับน้องไซรัส ลูกชายของนางร้ายหน้าสวยอย่างดิวอลิสราและเซบาสเตียนลีที่ยิ่งโตก็ยิ่งหล่อขึ้นเรื่อยๆได้สไตล์เท่ๆแบบคุณพ่อมาเต็มๆแถมยังเป็นคุณชายตัวน้อยที่ชีวิต happy มากๆมีทั้ง daddy และ mommy คอย support ไม่ห่างใครที่ได้ดูจะต้องเอ็นดูน้องสุดๆเลยล่ะค่ะ
วันนี้วันดีปีใหม่บอกไป
น้องเวทมนต์เก่งได้แม่มาเต็มๆสำหรับน้องเวทมนต์ลูกสาวของใบเตยอาสยาม ยิ่งโตยิ่งสวย ยิ้มหวานใช้แววนางแบบอินฟลูเอนเซอร์ตัวน้อยโพสท่าแต่ละท่าจึงแบบสุดๆแถมยังมีความสามารถทั้งเต้นทั้งร้องไม่แพ้คุณแม่ แบบนี้เข้าวงการตามคุณแม่ได้ไม่ยากอย่างแน่นอน